สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ สวัสดีนะแม่
สวัสดีค่ะเชียงเปียนายกซึ่งคนนะคะ
ปาลงมา เมื่อนี้ผมมากับกะเพรา มาหาวิปัส วิปัสจะมาแต่กับเลยวิปัส
เอาดอกไม้
น่าจะไปเอาดอกไม้ เอาดอกไม้ไม่ได้อย่าง
เลี้ยงผีเพื่อ
เลี้ยงผี เอ้ายังไม่ได้เลี้ยงเหรอ
เลี้ยงบ้านลูกสารบอก
วันนี้สิไปเลี้ยงบ้านดงสาร คือไปเลี้ยงหลายบ้านแท้ เจ้าไปกันแล้วคู่มือนี่คือบ่เห็นหน้าเห็นตาแท้
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน อ๋อเจ้าคือบ่ไปเยี่ยมลูกค่อยสะ
จัก ออกมาแล้ว
โอ้ยออกมาเป็นซาดแล้ว ออกมาตั้งแต่พุ่น
งามบอก
4-5 มื้อพุ่นเออ
งามคือพ่อ
โอ้งามคือพ่อคือแม่แหละ ไม่เต้นนะมักม่วง <laughs> มักม่วงสอม่วงน้อย เอาเข้าญาติเอาบัดนี้เหรอ เจ้ามาแต่กันเหรอ
แต่ว่า
แต่ว่าตู่ไปลาดเอาต้นนี้ได้ใส่มันหมักม่วงตัวนี้
แม่ม่วงสอมันบัดละ
เจ้ากินเบิดละ ฮะคือกินเบิดเร็วแท้
ไป หาซ่อนหมดก็ใส่ไปนับเขา
มันเพ้อสิไป
น้าไผ่บุตรีกับกระป๋อง ยายจอมอีลา
อ๋อไปสิไปนะฮะอ๋อ
อีลาอีลา ยายจอม
ก็เลยถ้าเจ้าไปเยี่ยมเจ้าคือบ่ไปจักเทื่อคนก็ถามหาอยู่ว่าเจ้าสินั้นฮะเจ้าก็บ่ไปจักเทื่อ
หลังเลี้ยงผี
หลังเลี้ยงผีผู้ ว่าสิเอาหัวหารฝากมานำเสร็จดอก โอ้ เบิ่งเฮือนด้วยนี่แมวเพิ่นปล่อยนี่ครับแมวเพิ่นปล่อย ออกไปแล้วจังนั้นเพิ่นก็เอิ้นเข้ามา จังนั้นเพิ่นก็เอิ้นเข้ามาเลย เอิ้นเข้ามาเต้นนอนอยู่พี่ดา โอ้ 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 ไม่เต้คือมันมาเลี้ยงอยู่นี่เสวิปัส ฮะ คือมันมาเลี้ยงอยู่ในเฮือนสามีคอกแมวเรียบร้อยเหรอ
มีแมวอีก มีทั้งแมวทั้งใต้อ่ะ
เจ้าคือบอกมันเข้าคอกเจ้าผัดเอามาไว้เต้นี่โอ้ยเบิ่งเฮือนคนเป็นเฮือนแมวได้เด้
มีทั้งใต้น้ำ
จะให้เบิ่งอย่าเข้าไปกระเพรา1 2 3 4สิ้นนี่อยู่ก็เอามันเข้ามาเฮ็ดหยังเฮือนคนนี่โอ้ยเบิ่งแม่ กลายเป็นเฮือนแมวไปเป็นที่เรียบร้อยแหละ บ่คือบ่เอามาไว้อยู่นี่สะมันมีคอกมันอยู่ เป็นเตอเดี๋ยวนี้ มันเป็นเตอ
คนมาอยู่
ฮะ คนบ่อยู่เจ้าก็ปล่อยแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ตัว อันนี้ได้สะคนบ่อยู่เจ้าเอาไว้ในเฮือนไว้จังเลย
เอออันนี้คนบ่อยู่ที่นี่ยัง
คนบ่อยู่บ่คือเอาแมวเข้าไปไว้ในเฮือนซะ
บาดอัน บาดมาต้องขัง
บ่ หมายความว่ามันฮก มันสกปรกหั้นนะ มันมีเฮือนแมวแล้วก็ยังเอาเข้าไปไว้ทางในเนาะ ข้อยละบ่อยากเว้าเรื่องแมวอีกแล้วเด้เดี๋ยวนี้ เฮ็ดคอกแมวให้เรียบร้อยก็ยังเอาเข้าไปในเฮือน มันละกลายเป็นเฮือนแมว มันก็สกปรกโสโครกแหละ บัดเอฟซีจักมาเล่นมาเตินเด้ซะ ให้เพิ่นนั่งก็เลยให้นั่งในคอกแมวหั่นหรอ
บ่มาดอก
บ่มาอยู่ แต่เฮ็ดเฮือนให้แล้วก็เฮ็ดให้มันสะอาด บ่อยากเว้าอีกหลายรอบเด้เดี๋ยวนี้
เออ ถูอยู่
บ่แม่นถู บ่ให้แมวเข้าไปเลยนี่ เฮ็ดเฮือนให้มันแล้วนี่ ข้อยเทื่อแรกข้อยบอกให้ขัง ข้อยก็บ่อยากเว้า บ่อยากให้ขังเลยเด้นี่ บ่อยากให้ขังก็ปล่อยออกมา ผัดเอาไปไว้ในเฮือนบาดนี้ มันก็ยากแหละ โอ้ย เนาะ มันละยากไปหน้าเต็ก บ่ ผู้ใดหนีก็ตาม เจ้าก็แค่ขังมันไว้ก็เปิดออก เจ้าก็บ่ต้องไปเลี้ยงแหละ ไปเลี้ยงเจ้าก็บ่ได้ไปเลี้ยงเบิดมื้อ เจ้าก็แค่ให้แนวกินมัน แล้วเจ้าตอนเจ้ามาบ่เลยเจ้าให้อีกรอบนึงก็มื้อละสองเทื่อก็พอแหละ เอาไว้ในเฮือนมันก็สกปรกแหละบัดนี้ กลายเป็นเฮือนแมวแหละ โอ้ เบิ่ง มาเฮ็ดจั่งเหลือให้กะบ่ดีให้เนาะ เฮ็ดเฮือนให้เป็นหลังแล้วผัดเอาแมวเข้าไปขังไว้ทางใน พุ้น ในห้องน้ำแล่นออกแล่นเข้า สกปรกแท้เด้บาดนี้ โอ้ยเนาะ ปัดเด้ เว้าซื่อๆ แล้วเขาเอิ้นนะ แล้วแต่เจ้าเลิศบัดนี้ ข้อยบ่สนแหละ เฮ็ดเฮือนให้เบิ่ง เขาเบิ่งทั้งประเทศนี่ เฮ็ดเฮือนให้อย่างดี เฮ็ดเฮือนแมวให้อย่างดี ก็ยังเอาเข้าไป จักสิว่าจั่งเหลือ นี่นะ คอกมันก็เอามันอยู่นี่แหละ เลี้ยงอยู่นี่ เกืออยู่นี่ สิเอาเข้าไปเฮ็ดเด้อ มันเปื้อน มันสกปรก โอ้ย ไปกะเพราเฮาเมือเฮา พอแล้วก็อุ้ยปัดนี่ โอ้ สะดวก เบิ่งเฮือนหลังบักใหญ่เนาะ เฮ็ดให้ก็ได้ คอกแมวก็เฮ็ดให้ มันถูมันก็คือเก่าแล้ว ปัดเจ้าบ่เอามันมาไว้ในคอกนี่ สิไปไสก็เอาไว้ในคอกแมว มันก็บ่เป็นหยังดอก ก็เปิดให้มันก็ได้ ก่อนสิไปหั่น กลับมาจั่งปิดเหรอวะ โพดเนาะ โอเคทุกคน นี่ บ่อยากเว้าหลายมันสิขึ้น ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับกะเพรา สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน เพิ่นไปถูเฮือน เพิ่นฟ้าวถูเฮือน